สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมีนาชวนทำวิทยาศาสตร์ อุปกรณ์มีขวดน้ำ น้ำ แก้วน้ำ และสี เหรียญ มาค่ะ เรามาดูกันว่าน้องมีนาทำอะไร เทน้ำจนเต็มแก้วเลยค่ะ แล้วก็ใส่เหรียญลงไป สิบห้า เหรียญ มาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าน้ำล้นหรือไม่ล้น
เย้หุย
พอมองจากตรงเนี้ยมันใหญ่เบ้อเร่อเลยอะ
ใช่แล้วมันก็ไม่ล้นด้วยอ่ะ เป็นเพราะอะไรคะ อ๋อ แรงตึงของผิวน้ำมันเลยไม่ล้น อืมอยู่บ้านเด็กๆลองทดลองเล่นกันได้นะคะ